ทั้งหลุดโค้ง ทั้งเฉี่ยวชน จุดเสี่ยงอันตราย ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ทางโค้งหักศอก แต่ไม่มีป้ายแจ้งเตือน และไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง หน่วยงานรับผิดชอบ ฝากดูแลด้วย อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ดังนั้นการขับขี่ด้วยความระมัดระวัง จึงช่วยลดความเสี่ยงได้ โดยศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน มีจุดเสี่ยงอันตรายมาแจ้งเตือนกันเหมือนเช่นเคย วันนี้มาในพื้นที่ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ทีมงานศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น ได้ลงสำรวจทางโค้งหักศอก บนถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สองเจ็ด บริเวณแยกเคี้ยมห้วย ก่อนถึงทางเลี่ยงเมืองขอนแก่น พบว่าทั้งแคบเป็นสองเลนรถสวน รถที่วิ่งมาไม่ทันระวัง จึงเฉี่ยวชนกันได้ง่าย นายโกศลเหลาธรรม ชาวบ้านในพื้นที่ ให้ข้อมูลกับทีมงานศูนย์เพิ่มเติมว่า โค้งนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก ทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ โดยเฉพาะเวลาฝนตกทำให้ถนนลื่น รถจึงเบรกไม่ทัน เฉี่ยวชนและหลุดโค้ง
ก็จริงๆช่วงนี้นะฮะมันจะเลยจากตรงนี้ไปนิดนึงเนี่ยตรงนี้จะค่อนข้างเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ค่ะ
ครับ ก็เพราะว่าหนึ่งมันไม่มีไฟส่องสว่างฮะแล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเขาเข้าโค้งนู้นมาแล้วแล้วมันมืดพอมืดเสร็จปุ๊บเนี่ยคือช่วงเวลาที่จะตีโค้งอะฮะมันมันมองไม่เห็น
ค่ะ
มีทั้งชนมีทั้งตกถนน ฮะมองไม่เห็นทางถ้าเกิดใครไม่ชินทางนี่ก็จะลงข้างทางประจำจริงๆตรงนี้ก็คืออยากให้ทางอ่าส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยน่าจะมีไฟส่องสว่างนิดนึงหรือสัญญาณไฟกระพริบนะครับแล้วก็อ่าป้าย บอก เตือนไว้นิดนึงนะฮะให้ชะลอความเร็วนิดนึง ประมาณจำกัดความเร็วตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างจะสูญเสียกันบ่อยฮะ
จากการสังเกตของทีมงานศูนย์ ถนนเส้นนี้มีรถวิ่งผ่านเป็นจำนวนมาก แต่กลับไม่มีป้าย หรือสัญญาณไฟแจ้งเตือนก่อนถึงทางโค้ง ทำให้รถที่แยกออกมาจากสี่แยกไฟแดง เมื่อไม่คุ้นเคยเส้นทาง และใช้ความเร็ว จะเสียหลักหลุดโค้ง หรือชนกับรถที่วิ่งสวนมา เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเบื้องต้นทางทีมงานศูนย์ขอนแก่น ได้ประสานไปยังทางหลวงชนบท ถึงปัญหาไม่มีป้าย และสัญญาณแจ้งเตือนทางโค้ง หากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน จึงขอฝากเตือนผู้ขับขี่ทุกท่านที่ต้องผ่านเส้นทางนี้ ให้ใช้ความระมัดระวัง ชะลอความเร็วก่อนถึงโค้ง ป้องกันการสูญเสียได้ การรู้เส้นทางก่อนการเดินทางทำให้เราสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญควรมีสติและปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ร่วมสร้างสังคมที่น่าอยู่เมื่อพบเห็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายแจ้งประสานได้ที่สายด่วนร่วมด้วยช่วยกัน โทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด และทางแอปพลิเคชัน M Rescue ร่วมด้วยช่วยกัน